งานประจำสัปดาห์ของคนเกิดวันอังคารนะครับแปดถ้วย The Empress สามไม้ครับ พลังงานของแปดถ้วยนะครับอาจจะไปถึงการเบื่อไม่พอใจนะครับอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายแผนกหาสิ่งใหม่ๆครับหรือจะต้องละทิ้งบางสิ่งบางอย่างครับแล้วก็อาจจะต้องมีการวางแผนออกจากอนาคตนะครับ The Empress ครับเป็นไพ่แห่งความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์นะครับถือว่า คุณมีศักยภาพนะครับแล้วก็สามารถทำงานให้สำเร็จได้นะครับอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หัวหน้าหรือว่าผู้หญิงที่มีอำนาจในงานนะครับมีโอกาสเติบโตมั่นคงแล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ดีในงานได้นะครับสามไม้นะครับพลังของการวางแผนอนาคตนะครับการมองไปข้างหน้านะครับไม่ถึงการขยายงานเป็นการเดินทางไกลก็ได้นะครับหรือจะเป็นการติดต่อกับต่างประเทศหรือว่าอาจจะเป็นงานที่ใหญ่มากขึ้นหรือคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับโครงการใหม่ๆที่คุณนั้นสามารถต่อยอดได้นะครับ สรุปเรื่องงานนะครับของคนเกิดวันอังคารนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านก็ได้นะครับในเรื่องของงานนะบางทีคุณอาจจะไม่พอใจงานนะครับก็อาจจะมี โอกาสในเรื่องของงานนะครับให้คุณเข้ามานะครับก็มีพลังของแปดถ้วยนะครับแล้วก็ Empress เนี่ยครับทำให้คุณ ไปหาอีกงานหนึ่งนะครับที่มีความสำเร็จมากกว่าแล้วก็ พลังของสามไม้นะครับคุณอาจจะมีโอกาสได้วางแผนงานแล้วก็ขยายธุรกิจนะครับไปในงานที่ไกลกว่าเดิมก็ได้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่มันเหมาะแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เป็นการสร้างอนาคตใหม่ก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่อาจจะบอกว่าหากคุณไม่พอใจกับงานนะครับไปเถอะครับไปหางานใหม่น่าจะมีอนาคตที่ดีกว่านะครับแล้วก็จะมีคนคอยสนับสนุนให้มั่นคงกว่าเดิมด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้คนเกิดวันอังคารนะครับอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในงานของคุณนะครับแล้วก็ใช้สติในการทำงานนะครับอ่ายังไงก็ขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีนะครับสวัสดีครับ